ตัดปีกจมูกจะปังหรือจะพังขึ้นอยู่กับ 4 ข้อนี้
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ฉัตรพงศ์ สาธารณสาธิต สมาชิกสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทย วันนี้มาคุยกับเพื่อนๆในเรื่องของการตัดปีกจมูกนะครับ หลายๆคนก็อยากจะทำเรื่องของการตัดปีกจมูกนี้นะครับ แต่ว่า ยังมีเรื่องของความเข้าใจผิดอยู่หลายๆหลายๆอย่างทั้งคนไข้เองหรือว่าจาก แพทย์ที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ถ้าหลังจากนี้ที่หมอพูดไปคิดว่ามีประโยชน์หรือว่ามี อะไรต่อผู้อื่นเนี่ยนะครับ ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ การที่เราจะตัดปีกจมูกเนี่ยใช่มันเป็นงานดีไซน์ล้วนๆนะฮะ มันเหมือนกับการออกแบบบ้านอย่างหนึ่งเหมือนกับสถาปนิกที่จะต้องมาออกแบบบ้าน เพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้สถาปนิกที่จบสถาปนิกมานะฮะมีความรู้แล้วทำแล้วมันไม่พังนะครับ สำหรับหมอเองเนี่ยเวลาตัดปีกจมูกโอเคหมอมักจะใช้แผลที่มันอยู่ตรงฐานปีกจมูกนี้หรืออยู่ด้านในเท่านั้นพยายามจะจำกัดไม่ให้มีแผลด้านนอกนะครับ เพราะว่าการที่มีแผลด้านนอกตรงนี้แม้ว่าหายแล้วเนี่ยก็มักจะเกิดรอยได้เห็นได้นิดหน่อยนะครับหรือว่าอาจจะมีรอยแดงหรือถึงขนาดมีแผลเป็นได้ค่อนข้างจะง่ายเพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นหมอจะไม่ตัดออกข้างนอกนะครับ ลักษณะปีกจมูกที่เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยเราต้องเข้าใจก่อนที่เราจะทำการตัดปีกจมูกนะครับ ลักษณะของปีกจมูกเองเนื้อปีกจมูกเองเป็นผิวหนัง ที่มีกระดูกอ่อนอยู่ภายในเป็นโครงสร้างนะฮะแล้วแต่ว่าระหว่างกันเนี่ยมันจะมีเส้นพังผืดที่ยึดกันไปกันมาเนี่ย ขึงเหมือนการขึงสลิงไว้เนี่ยเพราะฉะนั้นการที่ เราจะไป ทำอะไรตรงเนี้ยก็ต้องระวังนะฮะ ที่เขาจะต้องเข้าใจแล้วก็มีข้อเข้าใจผิดกันอยู่4ข้อก็คือว่า 1. การเปลี่ยนแปลงความหนาของเนื้อไม่สามารถทำได้นะครับ การเปลี่ยนแปลงความหนาของเนื้อหมายถึงความหนาของตัวปีกจมูกเองเนี่ยนะครับ เพราะมันด้วยความที่มันเป็นมี พังผืดยึดระหว่างผิวหนังกับกระดูกอ่อนเนี่ยถ้าเราไป เล็มมันออกไปทำอะไรมันจะเกิดความขรุขระได้ง่ายแล้วก็ผิดรูปได้ง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นหมอทั้งเพิ่มและลดหมอไม่แนะนำให้เรื่องทำเรื่องของการ เกี่ยวกับความหนาของปีกจมูกนี้ความหนาของเนื้อนะครับ2คือการที่ปีกจมูกกางออกเนี่ยมันจะมีกระดูกอ่อนค้ำไว้นะฮะมันมีหน้าที่หนึ่งในการที่เพื่อรับลมหายใจเข้าไปมันต่อเนื่องมากับปีกกระดูกอ่อนส่วนปลายที่เป็นส่วนทิปตรงนี้นะครับทำหน้าที่ร่วมกันเพราะฉะนั้นถ้าตัดมากเกินไปหรือว่าเอาขนาดออกมากเกินไปก็จะมีปัญหาเรื่องของจมูกตีบหรือว่าการหายใจที่ผิดปกติได้นะครับและ3รูปทรงนั้นสำคัญที่สุด ปลาตรงปีกจมูกเนี่ยมันจะต้องมีความโค้งแล้วก็กางออกเล็กน้อยก่อนที่จะไปชนกับฐานที่เป็นผิวหน้าเราตรงนี้นะครับ ที่สำคัญคือระหว่างปีกจมูกด้านนอกนะกับฐานที่เป็นผิวหน้าเราเนี่ยมันมักจะเป็นมุมแหลม ถ้าเราตัด เวลายิ่งกว้างปีกจมูกคนยิ่งกว้างมันก็จะมีรู้สึกมันพอมันกว้างมันโค้งมากมันก็จะเป็นมุมแหลมมากนะครับแต่ว่าพอเราตัดลดขนาดเพื่อให้ปีกมันตั้งขึ้นเนี่ยก็ไม่ควรให้มันทำมุม ฉากถึงมุมป้านอันนี้ผิดปกติแน่นอนไม่ควรจะเกิน 75-85 องศานะครับถ้าเริ่มเป็น 90 แล้วโดยเฉพาะถ้าเริ่มเป็นมุมป้านเมื่อไหร่นะอันนั้นคือจมูกคางหมูจมูกสามเหลี่ยมแล้วก็จมูกผิดปกติที่เห็นกันบ่อยๆอันนี้สำคัญมากนะครับ ข้อ 4 การตัดปีกนั้นอาจตัดมาที่ฐานของจมูกอย่างที่หมอทำได้นะครับเพื่อลดความมิติในความกว้างแต่ความกว้างสัดส่วนนี้มันจะต้องมีความสำคัญ สัดส่วนนี้ก็คือถ้าเทียบความกว้างใบหน้าทั้งหมดในระดับโหนกแก้มเนี่ยความกว้างของจมูกทั้งหมดไม่ควรจะเล็กกว่า1 ใน 5คือมีโหนกแก้มลูกตา จมูกลูกตาแล้วก็โหนกแก้มอีกข้างหนึ่งหรือถ้าเป็นในระดับที่เป็นระดับเดียวกับปีกจมูกเนี่ยความกว้างของ จมูกเองไม่ควรจะน้อยกว่า1 ใน 3ก็คือจะมีความกว้างของแก้มจมูกแล้วก็แก้มนะครับถ้าในระดับเดียวกันเลยที่ง่ายๆประมาณไม่ควรเกิน1 ใน 3แล้วก็โดยเฉพาะผู้ชายควรจะเต็มกว่านั้นด้วยซ้ำเพราะสังเกตง่ายๆคนที่เป็นพระเอกไม่ว่าจะไทยเกาหลีจีนญี่ปุ่นก็แล้วแต่คุณจะเห็นว่าไม่มีใคร ปีกจมูกหรือว่า ดูตัวจมูกนี่มันเล็กแหลมเลยสักคนนะครับ ละอันนี้ก็มักจะเต็มๆมากกว่าด้วยซ้ำนะฮะเหมือนกับที่หมอเคยกล่าวไว้ว่าการตัดปีกนั้นเป็นงานดีไซน์เพราะฉะนั้นมีรายละเอียดเทคนิคอยู่ในการวาดเส้นนะครับของคนไข้แต่ละคนไม่เหมือนกันเลยความโค้งที่จะเข้าด้านในอย่างไรเพื่อลดความกว้างหรือยกมุมขึ้นเล็กน้อยหรือโค้งเข้าไปด้วยกันอย่างเป็นธรรมชาติโดยที่ไม่เสียทรง ไม่กลายเป็นจมูกประหลาดนะครับเพราะฉะนั้นควรเลือกทำกับแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆนะครับแล้วก็ศึกษาข้อมูลของแพทย์ให้ครบถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจนะครับย้ำว่าคนไข้สามารถเช็คชื่อแพทย์ในเว็บแพทยสภาได้ ว่าแพทย์ท่านนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือจบเฉพาะทางมายังไงหรือยังโดยชื่อเอาชื่อนามสกุลจริงไปกรอกในเว็บแพทยสภาก็จะออกมาเลยนะครับว่าท่านนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีวุฒิบัตรเฉพาะทางแล้วหรือยังนะครับ นอกจากจะเลือกแพทย์ที่ทำแล้วแพทย์ก็ต้องเลือกคนไข้ด้วยใครทำแล้วมีประโยชน์จมูกสวยขึ้นหน้าดีขึ้นเราถึงจะทำให้ใครที่ไม่ควรทำก็จะต้องบอกคนไข้ว่าหมอไม่ทำให้นะครับคือการตัดปีกเนี่ย หมอไม่ได้ทำให้ทุกคนที่มาขอนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไปหาแพทย์แล้วแพทย์ไม่ได้แนะนำอย่างละเอียดแล้วก็นอกจากว่าจะทำให้อย่างเดียวเลยเพราะว่าจะได้เพิ่มเงินนั้นหมอขอแนะนำว่าก็ถอยออกมาก่อนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมคำนึงถึง4ข้อพิจารณาที่หมอบอกไปนะครับแล้วก็อย่าลืมตรวจสอบเช็คชื่อแพทย์อย่างที่หมอบอกไปเช่นกัน นะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อคิดง่ายๆ4ข้อนะครับเกี่ยวกับการตัดปีกจมูกโอกาสหน้ามาเจอกันในหัวข้อต่อไปนะครับฝากอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
คุยกับหมอบี ศัลยกรรมตกแต่ง